ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะลอดอุโมงค์ค่ะเราอยู่เมืองใหญ่นะคะใหญ่มาก วิวกำลังจะไปวัดกันค่ะ 10:30ถึงนะคะ อึดอัดมาก โล่งอกค่ะ ค่ะสวยด้วยนะคะไม่ต้องถามนะว่าเครื่องอะไรนะคะเครื่องตรวจจับสัญญาณ ตำรวจนะคะ สวยเนาะ ตอนนี้เราอยู่แถวเชียงใหม่นะคะลำปางเข้าเชียงใหม่อยู่นะคะ อยู่แถวขุนอะไรนะดอยขุนสถานไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ สักอย่างอะลืมไปละสวยเชียว ค่ะนี่เดี๋ยวเราจะต้องผ่านสะพานข้างหน้าพี่พิมกลัวมากเลยค่ะมันแบบมันจะเกร็งไปอะไรก็ไม่รู้ค่ะอันนี้อะไรคะมาจอดอยู่ข้างๆเนี่ยตำรวจเหรอ หรือรถเสีย สวยมากค่ะตอนนี้กำลังก้มหน้าค่ะ สวยเนาะแบบว่าธรรมชาติมาก ทางเข้าวัดนะคะขับรถ3
เขาไม่มีป้ายทางเข้าให้เหรอ
ไม่มีบอกค่ะแนบอย่างเดียว
อืม
ป้าป้าลอสซี่พามา ลอส Wow, they fill it up now นะคะจะถึงแล้วค่ะ
เหมือนหมู่บ้านเลยอ่ะ
เหมือนหมู่บ้านค่ะเหมือนเราเข้ามาใน
หมู่บ้านแล้วให้วัดป่ะ
ค่ะขับรถ Yes, they do the bridge now.
โอ้
โอ้วิวค่ะสวยไหมว่า นี่ค่ะ Temple จะถึงแล้วค่ะ reaching soon. There, over there, the flag, yellow flag there.
You will reach your destination in 500 feet. Your destination is on the right.
นี่ถึงแล้วค่ะ นี่ธงนี่
You have reached your destination.
นี่ค่ะ นี่ค่ะเหมือนบ้านไหมคะตอนแรกนะคะ Turn this one here, darling, and go back, yes.
อัญญาโกณฑัญญะได้เห็นธรรมแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานว่าโกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้
ายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
คือแบบคล้ายๆกำลังถวายนะคะ ฮะ พี่ปุ๊กนะคะ พึ่งค่ะ นี่ค่ะกำลังตักบาตรกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ พวกเราถวายอาหารแห้งไปหมดแล้วนะคะ น้องตู่กำลังต่อผ้าป่าอยู่นะคะ เดี๋ยวคิวพี่พิมพ์บ้างค่ะนี่ค่ะยอดผ้าป่านะคะ รู้สึกสบายใจแบบมีความสุขในวันนี้แบบว่า ถึงจะ3 ชั่วโมงนิดๆแต่ก็ โอเค go over there. นี่ค่ะก็ส่งอาหารถวายให้พระกันอยู่นะคะ ก็เพิ่งนั่งส่งเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะอนุโมทนาบุญนะคะคณะศรัทธาค่ะ เราก็นั่งรออยู่กันนะคะรอคิวแต่คุณอาคุณป้าแกก็เอาขนมอะไรมาให้กันก่อนเลยนะคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวไปเอาค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคุณ แกก็ท่านก็เอาอันนี้มาเนาะ ผักอะไรเอ่ยมากินกัน ค่ะเดี๋ยวหนูเอื้อมค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูเอื้อมด้วยนะ นี่ค่ะนั่งค่ะเข้าคิวค่ะเอสกับไททัสนั่งอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพี่ตามไปพี่ตู่นะคะ <laughs> กำลังไปเข้าคิวอาหารกันค่ะ กะเพรา พระท่านกำลังสั่นนะคะ ค่ะกำลังจะเวียนเทียนกันนะคะกำลังจุดกันค่ะ สามีอยู่ข้างหลังกับไททัสนู่นค่ะ นี่ค่ะลูกศิษย์วัด2 คนนั่งอยู่ตรงนู้นค่ะ ค่ะก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะก็เสร็จภารกิจแล้วค่ะ นี่ค่ะวัดนะคะทุกคนเสร็จงานกันแล้วค่ะ Love you นะคะ